มาดูอีกหนึ่งสาวจากบ้าน AF นะครับผมกับคุณห
นี่
นิมนะครับ
กำลังบอกว่าเธอมีข่าวทุกวันเลยนะช่วงเนี้ย
ใช่
เราซื้อสื่อเราปะเนี่ย
ไม่คือก่อนหน้านี้ก็คือก็โอ้โหก็มีข่าวเรื่องความรักของเธอก็โอ้ยก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่นะ
ไม่ทุกวัน ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เลยมีคนถามเธอว่าตอนนี้รักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้าง
เขาไปเห็นภาพไงนักข่าวเราไปถ่ายภาพปาปารัสซี่นั่งอยู่ในร้านอาหารหัวชิดติดกัน
อ่า ครับ เพื่อนกันเปล่า
อ๋อก็นี่ไง
พี่น้องกัน
ให้น้องเขาตอบเอง
<laughs> ครับ ดูช่วงนี้นะครับหัวใจก็จะ happy ซะเหลือเกินครับสำหรับหนิมคนึงพิมพ์นะครับที่ถึงแม้ว่าจะไม่เปิดเผยว่ารักครั้งนี้เนี่ยเป็นใครแต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะหลั่นล้าไม่น้อยครับเมื่อถูกถามถึงเรื่องของความรัก ก็ยังเผยต่อนะครับว่ายังไม่พร้อมเปิดตัว แต่ว่าก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ รวมถึงก็ยังบอกนะครับก็เหมือนว่าคนจะมองว่าเราเป็นคาสโนวีหรือเปล่านะครับแค่บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ friendly แล้วก็เพื่อนเยอะแค่นั้นครับแล้วก็บอกว่าก็ไม่ได้ตั้งสเปคไว้สูงเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกเยอะเลยทีเดียวครับ
อ๋อ ก็มันยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูไปนานๆค่ะ คนเราคบกันก็แบบ มันต้องดูอ่ะ เออ ตอนนี้ก็ยังแบบไม่มีอะไรทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดค่ะ ก็มีมาบ้างค่ะ แต่ทุกคนก็ดีๆทั้งนั้นเป็นคนดีหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่า คือที่สำคัญมันแบบอยู่ที่ว่าเราเข้ากันได้ไหม เราเป็นแฟนกันได้ไหม เข็ดไหมอะคะ ก็เอาเป็นว่า ทำให้เราฉุกคิดมากขึ้นว่าเออมันต้องใช้เวลาต้องดูกันนานๆนิดนึงเวลาจะคบกับใครอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์อะไรค่ะ คือขอแค่แบบเข้าใจกันรู้จักให้รู้จักรับอะไรเงี้ยไม่ปิดค่ะ แต่แค่แบบเออเรายังไม่ชัวร์ก็เลยแบบยังไม่กล้าพูดว่าจะเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ขอดูไปเรื่อยๆก่อนละกันค่ะ ไม่น้อยใจหรอกเราว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่จะเป็นคนแบบตัดสินหรือเป็นคนมองเขาก็มองเราเราก็มองเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ให้เวลา ค่อยๆแบบค่อยๆดูไปละกันว่าเขาโอเคกับเราไหมเราโอเคกับเขาไหมก็เดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเป็นใคร
ไปเปิดเผยเลยเปิดเผยที่ไรบางทีมันเหมือนแก้เคล็ดด้วยไงเวลาพูดปุ๊บเนี่ยมักแบบมีเรื่องเห็นไหมคบกับคนเก่ามาตั้งหลายปีซุ่มมาตั้งนาน
อ่า อืม ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
เปิดปุ๊บ
งานเข้าเลยทีเดียว <laughs> ช่วงหน้า
จัง <laughs> นะครับ
Inside Asia ค่ะ